โรงเรียนวัดสาลี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวเบญญาภาเชื้อเล็ก ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสาลี ได้ดำเนินการแจกเงิน ในโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในปัจจุบัน ทำให้โรงเรียนวัดสาลี ปฏิบัติตามมาตรการเซเว่นเวย์เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ 1. ให้ผู้ปกครองและนักเรียนที่มารับเงินสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย 2. วัดอุณหภูมิร่างกาย 3. ลงทะเบียน 4. ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล และ 5. เว้นระยะห่างตามมาตรการ Social Distancing ซึ่งการแจกเงินจะดำเนินการโดยครูประจำชั้นเป็นผู้แจกให้กับผู้ปกครอง และมีการต่อคิวเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของทุกคน เมื่อทางโรงเรียนได้รับจัดสรรเงินแล้ว ได้จ่ายเงินถึงมือผู้ปกครองเต็มจำนวน ด้วยกระบวนการที่รวดเร็ว เพื่อประโยชน์สูงสุดของนักเรียน โดยผู้ปกครองสามารถใช้เงินนี้เป็นการชดเชยค่าใช้จ่ายในการเรียนที่เพิ่มขึ้น ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ผู้ปกครองสามารถนำไปใช้ตามความจำเป็น เช่น ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าไฟฟ้า และอื่นๆ เป็นต้น